เหตุการณ์นี้ค่ะที่ปทุมธานีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถูกวัยรุ่นนะคะ4คนทำร้ายร่างกายแล้วคือลักษณะการก่อเหตุทำร้ายคนเจ็บเขางงเลยว่าไม่เคยมีปัญหากับใครก็ดูแลลูกบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดีเขาเลยสงสัยว่าสังเกตจากวิธีการก่อเหตุนะสงสัยว่ามีคนแอบไม่พอใจผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วไปจ้างให้วัยรุ่นกลุ่มนี้มาทำร้ายหรือเปล่าลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ มีคนร้าย4คนค่ะขี่รถจักรยานยนต์มา2คัน ไปที่ร้านขายของชำปากซอยคลอง6ตะวันตก39ที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ นางสาววิภาพรอายุ52ปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่6นางสาวสุรีวันอายุ53ปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่6สองคนนี้เขาก็สนิทกันทำงานด้วยกันนะคะผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วย เจ็บที่ใบหน้าแล้วก็ที่ศีรษะเนี่ยบวมช้ำเต็มไปหมดเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มครึ่งเมื่อวานตำรวจสภ.คลอง5และกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็นำคนเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลนะคะทั้งสองคนก็พอจะให้ข้อมูลได้อะค่ะก็เลยเล่าให้ฟังว่าคนที่มาทำร้ายเนี่ย4คนคนหนึ่งผอมๆอีก3คนท้วมๆเสื้อผ้าที่ใส่อะนะคะคนแรกเนี่ยเหมือนกับใส่เสื้อมีฮู้ดมีหมวกอะค่ะสีเลือดหมูคนที่2ใส่เสื้อมีหมวกเหมือนกันเป็นเสื้อฮู้ดอะสีขาวคนที่3สีดำ คนที่4จำไม่ได้ว่าใส่เสื้อผ้ายังไงก็ก่อเหตุเสร็จมันก็หลบหนีกันไปเส้นทางถนนเลียบคลอง6มุ่งหน้าอำเภอธัญบุรีนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงเที่ยงวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ ยังมีคราบเลือดอยู่ที่พื้นข้าวของภายในร้านกระจัดกระจายเต็มไปหมด เราได้มีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับบาดเจ็บนะคะผู้ใหญ่วิภาพร ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเนี่ยดูแผลสิชี้แผลให้ดูเลยที่หน้า แล้วก็เล่าให้ฟัง ขายของอยู่ที่ร้านดีๆ กำลังถามเลยว่านี่ที่หน้านะคะบาดแผลแบบนี้ กำลังถามเลยว่า จะซื้ออะไรไหม ไอ้คนร้าย4คนไม่ตอบอะไรมารุมทำร้ายเลยทั้งต่อยทั้งอะไรเอาเก้าอี้มาฟาดโอ้โหผู้ใหญ่บอกไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านมา3ปีก็ทำหน้าที่ดูแลลูกบ้านอย่างดี ก่อนหน้านี้เป็นสมาชิกอบต.คลอง6มาก่อนก็ไม่เคยมีปัญหากับใครจริงๆฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูหน่อยค่ะ
ปัญหากับใครไหมไม่มีนะ
คือดูแลอยู่ที่หมู่แล้วลูกบ้านไม่มีปัญหากับใคร
ก่อนเกิดเหตุมีอะไรผิดปกติไหมคะมีการขับรถวนอะไรกันหรือเปล่า
ไม่นะ
อืม
ไม่มีตรงนี้เลยนะก็คือส่วนว่าผู้ใหญ่ก็คือณตอนนั้นกำลัง จะดูแลลูกบ้านอยู่พอดีก็บอกไม่ได้อะเพราะผู้ใหญ่ไม่ได้มีเรื่องกับใครไงคือตรงเนี้ยนะคะ ใครตรงเนี้ยผู้ใหญ่ไม่ได้มีเรื่องกับใครใครไม่ชอบผู้ใหญ่อะไรตรงนั้นคือบอกไม่ได้คือไม่รู้
อาการบาดเจ็บเราเป็นยังไงบ้างคะแต่ก็ การบาดเจ็บ ก็ระบม
ส่วนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสุรีวันค่ะคนเจ็บอีกท่านหนึ่งนะคะก็บอกว่าคนร้าย4คนนี้เหมือนกับตั้งใจไปรุมทำร้ายผู้ใหญ่บ้าน แต่ที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโดนไปด้วยเพราะเข้าไปห้ามค่ะ เชื่อว่ามีคนจ้างให้มาทำร้ายผู้ใหญ่บ้านเหมือนกับสั่งสอนอะไรแบบนี้จ้างแบบให้มาทำร้ายในเชิงสั่งสอนไม่ได้จะเอาให้ถึงตายแต่ใครจ้างในเธอก็บอกไม่รู้เหมือนกันแต่ดูจากพฤติการการก่อเหตุมันโดนจ้างมา
ไม่มีอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ระวังเหตุลักษณะนี้ไว้ไง
ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีปัญหากับใคร
พฤติกรรมเขาดูเขาเจาะจงมาที่ผู้ใหญ่เป็น
เจาะจงมากค่ะ เจาะจงมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ด้วยกันสองคนอีกคนละข้างใช่ป่ะถ้าไม่เจาะจงต้องแบ่งกันทำงานแหละ อันนี้คือเจาะจงมาที่ผู้ใหญ่ที่เดียวถ้าในส่วนตัวความคิด ก็น่าจะมีเพราะว่าดูหน้าของคนแรกที่มาเราไม่เคยรู้จักกัน และนอกนั้นก็คือปิดบังใบหน้าทั้งหมด ประมาณนั้นแต่ว่าจากใครเราไม่รู้แค่นั้น
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็พยายามจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคือที่ร้านที่เป็นจุดเกิดเหตุกล้องเสีย กล้องที่อบต.ก็เสียก็เลยไม่มีภาพที่จะบันทึกเหตุการณ์เป็นหลักฐานหรืออะไรตำรวจก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรถ้ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวก็เป็นการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ